ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะนำไข่เป็ดมาล้างให้สะอาดค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะต้มน้ำให้เดือดนะคะ โดยเราจะใส่น้ำเจ็ดถ้วยค่ะ นี่นะคะเราก็รอให้น้ำเดือดนะคะ เราค่อยใส่เกลือลงไปค่ะ ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปสองถ้วยตวงค่ะ แล้วเราก็จะคนเกลือให้ละลายนะคะ นี่นะคะเราก็จะเอาไข่เป็ดที่ทำความสะอาดแล้วนะคะ มาเรียงใส่ขวดโหลค่ะ แล้วก็จะเทน้ำเกลือที่มันเย็นแล้วนะคะ ลงไปในขวดโหลค่ะ เราก็จะได้ ไข่เค็มนะคะ เราก็จะดองไว้ ยี่สิบ วันค่ะ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราดองได้ ยี่สิบ วันแล้วนะคะ เราก็จะเอาไข่เค็มไปต้ม แล้วเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเนื้อข้างในมันเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ข้างในมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสูตรนี้นะคะ ไข่ขาวจะไม่เค็มมากนะคะ